สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับเราอยู่กับเกมมือถือ Beedom Casual Strategy Game นะครับก็สำหรับเกมนี้นะจะเป็นเกมแนวบริหารจัดการนะครับฝูงผึ้งของเรานะ แล้วก็มีการจัดทัพด้วยนะครับ โอ้ อะไรอะดอกไม้เหรอ คลิกที่กองทัพผึ้งของเรา แล้วก็ ยังไงลากเข้าไปบุกงี้เลยเหรอ จริงเด โอ้ เมิดกันได้ด้วย โอ้พอเมิดแล้วกลายเป็นตัวที่เก่งขึ้น เอ้ยเอาอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ เอ้ยได้ มาจัดการเจ้าต้นไม้นี่ก่อน ถ้าจัดการต้นไม้จะได้ น้ำผึ้ง500นะครับ อ่ะ พอจะเข้าฉากสู้เราก็จะได้จัดทีมใช่ไหม ทีมผึ้ง รู้สึกว่าจะมีอินฟาเรน ตัวนี้พลัง20เลยอะ โอ้ ยิงติดพิษด้วยอะ นี่แน่ Final Blow ชนะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เคลียร์มันไป ต้องฟันทิ้งนี้เลย <laughs> เจ๋งได้ อะไรอะ Wild Fruit มา เปิดแผนที่กันต่อ ตรงนี้เหมือนมีแมลงอะไรสักอย่างระเบิดมันทิ้งซะ แมลงอะไรแมงเต่าทองหรือเปล่า ไม่รู้ล่ะบวกเข้าไปก่อน นี่เจอผึ้งทหารของเรา3ตัว แล้วผึ้งธรรมดานี่แบบมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยนะ มีเลือดอยู่4ชนะเรียบร้อยนะครับ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ โอ้ได้พวกมาใหม่ ผึ้งเพียบเลย แต่น่าจะเป็นผึ้งธรรมดา เมิดมันก่อนเพื่อจะได้แบบ กลายเป็น แอดซาวอันนี้เป็น line infantry bee รอ infantry bee รอกับรอ ถ้ารอรวมกันก็จะกลายเป็น ลายใช่ไหมแล้วถ้าลายรวมกันอีกอะ จะเป็น spear infantry bee นะครับ ยิ่งรวมยิ่งมัน ทำไมจำนวนมันเหลือน้อยลง ตรงนี้คืออะไรสำรวจต่อ ตรงนี้ save เหรอ ปัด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 โอ้ได้ EP เพิ่ม สำรวจกันต่อ เอ้ยเพลิน โอ้ได้ตัวอะไรมาเนี่ย ดานิก้า เป็นแบบผึ้งที่แบบ ถือดาบ assassin ด้วย <laughs> อย่างฮา ว่าตรงนี้สามารถ skip ได้นะครับ Time to running out so let all look for available object Wild Fruit Danica Twin Sword A Book Record City of V เอา Danica Twin Sword นี่แล้วกัน นี่ตัวระดับ SR นะครับ โอเค ทีนี้ต้องไปสำรวจตรงรังใหญ่เลยใช่ไหม โอ้ยเจอศัตรูเป็นนกอะนกฮัมมิงเบิร์ด เพิ่งจะรู้ว่าไอ้นกฮัมมิงเบิร์ดนี่มัน กินผึ้งเลย <laughs> โอเค โอ้มีแม่ทัพแล้วเป็นฮีโร่นะดานิก้านะครับ โอ้มี skill ด้วยอะ Blade Flash นี่แล้วยิงพิษ <laughs> ยิงใส่ฮัมมิงเบิร์ด ดานิก้า Blade Flash ไปเรื่อยๆนี่จังหวะนี้เราก็ยิงไอ้นี่ไปเรื่อยๆ ไอ้เม็ด <laughs> Wild Fruit โอ้แต่ว่าเลือดมันเยอะ ดานิก้า Blade Flash ไปเรื่อยๆเอาเราก็ช่วยยิงด้วย ตรงนี้เหมือนจะเร่ง speed ได้ใช่ไหม เออนี่ไง แต่เราก็ต้องกดรัวๆตามไปด้วยนะ <laughs> ผึ้งตายไปตัวหนึ่งแล้วอ่ะเอ้ยชนะได้แล้ว เรียบร้อยเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ ได้เหมือนเป็นเศษรังผึ้งนะครับ เป็นบ้านเหรอ โอ้มีแบบสร้างบ้านด้วย beehive รังผึ้งนั่นเอง เลเวล5 Simple Beehive แล้วก็ตรงนี้เป็น Mystic Pistil โอ้ยอยากให้มีภาษาไทย ศัพท์บางอย่างเราไม่ค่อยรู้นะ Mistil เมื่อกี้ <laughs> โอเคตรงนี้จะเป็น quest นะครับ พอทำเสร็จก็จะได้ของรางวัลนะ นี่รับให้หมดเคลียร์ไป5 quest แล้ว โอ้ เจ้าผึ้งเจ้าผึ้งมางี้หน่อย เออ <laughs> อยู่กันตรงนี้แล้วบุกหัวนี่คืออะไร โอ้มีโผล่มาอีกเพียบเลยครับ เอ้ย ถือว่า ตัวมันหาไม่ยากนะเนี่ย รวมสอง ตัวนี้แยกไปก่อน <laughs> หลบมานี้หน่อย เดี๋ยวเราจะงงกับทหารของเรา นี่ตอนนี้เรามี เลเวล3ตัวเยอะไปเอาเลเวล4มาตัวหนึ่ง อ๋อคือถ้าไอ้บวกบวกงี้เราจะได้ทหารเพิ่มใช่ไหม แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแบบสำรวจไปเรื่อยๆ มีน้ำผึ้งด้วยมีดักแด้อะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ โอ้เสียดายมากเลยเป็นแนวตั้งอ่ะกดยากไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเล่นในมือถือเนี่ยมันน่าจะพอดีนะ ตรงนี้ โอ้มี quest ด้วย คือเคลียร์ quest ก็ได้ของนะครับ กดรับมา น้ำผึ้งเพียบเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย Simple อะไรไม่รู้ แล้วก็มี Bounty Quest ด้วยแต่ว่า ต้องเลเวล10ก่อนนะ ตอนนี้เลเวลเราเลเวล5นะครับ มีแดงๆตรงเนี้ย กดดูได้ไหม <laughs> กดดูไม่ได้ อันนี้เป็น shop เหรอ โห มี special pack ด้วยนะ เป็นแบบผึ้งอลังการบ้านผึ้ง ดอกไม้ โอ้ เจ๋ง ของเพียบมีของฟรีด้วย ฟรีเคมมาก่อน โอ้มีหลายอย่าง มีระบบเพชรด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ตัวฮีโร่ เพราะว่าเราต้องสุ่มฮีโร่ใช่ไหม มันจะมี skill โอ้โห มีแบบระบบธาตุด้วยนะ Infantry Archer Gunner All Unit แล้วก็ Support นะครับ โอ้มีฮีโร่บอลด้วยแต่จะปลดล็อกตอนเลเวล15 สุดยอดจริงๆ นึกว่าเป็นเกมแบบสร้างรังผึ้งเฉยๆ แต่ว่าไม่ใช่นะ คือมีหลายเกมอยู่ในเกมเดียวอะทั้งเกมแบบแนว merge ใช่ป่ะ แล้วก็แนวสำรวจสร้างฐาน แล้วก็มีจัดทีมด้วยนะ แต่เป็นทีมผึ้งนะครับ ตอนนี้สุ่มกาชาฟรี ได้เศษชิ้นส่วนของตัวนี้มา รีเบคก้าชาร์ด แล้วมีสุ่มแบบธรรมดาด้วยนะ เป็นดักแด้เหรอ เอ้ย ได้ลีต้า Jungle Listener นะ เป็นดาบกระดูกคู่ ตัวระดับ R แล้วก็อันนี้ โอ้สามารถใส่ skill มี skill emblem ด้วยเหรอ โอ้ยังโหด นี่ Advanced Infantry Archer อ๋อ มีแบ่งแบบเป็น type ด้วยโอ้โห Gunner ที่แบบถือปืน อันเบอเริ่ม ไปดูอีกที Gunner อย่างเท่ Archer ก็เท่ ตัวดาบก็เท่ ตัวดาบนี่มันน่าคุ้นๆ <laughs> เมื่อกี้ที่เราได้มานี่หว่า เดนิก้านะครับ โอเคไปดู ตรงนี้มีอะไรอีกเนี่ย อ๋อเป็น union อ๋อเป็น clan น่ะเหรอ โอเค แล้วก็เอ้ยจริงๆมันมี clan เยอะอยู่เหมือนนะเนี่ย โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็นของแจก ช่วงต้นมา เข้าไปที่ system นี่ไง Read all นี่ได้ของมาแล้ว Advanced Bee Pupa คือน่าจะสุ่มกาชาโดยใช้ปูป้านี่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปดู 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 แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าเรานะครับ มีฮีโร่ด้วย โอเค หน้าสุ่มมันอยู่ตรงไหนนะ <laughs> หาก่อน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ น่าจะฮีโร่ตรงนี้ นี่ไง Recruitment นี่ไงเรามีปูป้า10อัน อ๋อมันจะมีตู้เฉพาะของมันด้วยนะครับ ไอ้สุ่ม10อันเมื่อกี้คือมาสุ่มตู้นี้ ตู้ advance ถ้าเกิดเป็นตั๋วอันนี้ปูป้า มันจะเป็นตู้เฉพาะ มาตู้นี้ก็ได้ Advanced Recruit เอ้ยได้เฟรชเหรอ SSR โห ตัวหอกมา Scale of Law ตัวเบลเลอร์เลย สายบวกแล้วตัวนี้ เดี๋ยวหาพวกก่อน หาพวกเพิ่มก่อนโอ้เลเวล1มาเต็มอะ เราต้อง merge มันด้วย เลเวล3รวมกันเป็น4ตัวเลเวล1แบบนี้ก่อน โอ้อันนี้เลเวล2เพียบอ่ะ2บวก2เป็น3 3นี่เลเวล4เต็มเลยตอนนี้ ไอ้พวกนี้ยังหาพวกไม่ได้รอไปก่อนนะ ไอ้ก้อนหินนี่คืออะไรฮะ เก็บของได้ด้วยเหรอตาม map งั้นรวม4กับ4เป็น5โอ้ ตรงนี้น่าจะมีเหมือนเป็นน้ำผึ้งให้เราเก็บมาอ๋อนี่ไง คือเราสามารถเรียน tech system โดยใช้ไอ้น้ำผึ้งนี่ใช่ไหม โอ้ research เป็นเลเวล6ได้ โอเคลอง research ดู โอเค สำรวจตรงนี้บ้าง เจอศัตรูเป็นแมงเต่าทอง เราจัดฮีโร่ของเราลงไปเฟรดหัวสีทองอะ่ะ พลังเพิ่มขึ้นอย่างเยอะ จัดตี้ลงไปอ๋อมันจะจัดตี้ทั้งหมด6ตี้นะครับ โอเค ลุย เบรกแฟตของดานิก้า เราเฟรดอ่ะนี่ Spiral Spiral ไม่เห็นมี damage เลย โอเคเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน เอ้ยได้ปูป้าอันนึง ใช่ป่ะใช่ป่ะโอ้ของอัปเกรด นี่ไง ต้องกดดู โอ้จริงๆก็มีเศษตัวละครเยอะนะเนี่ย คือเล่นได้เรื่อยๆ อยู่เนี่ยนี่เรายังไม่ได้เข้าเลย รอไปก่อนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็น quest นะครับพอเราผ่านก็มากดรับน้ำผึ้งได้ ต้องลุยเก็บเลเวลไปเรื่อยๆตอนนี้ นี่เอาผึ้งตรงนี้ก่อน โอ้เลเวล2เพียบเลย เอ้ยมี3ติดมาด้วยอ่ะ รู้สึกว่าจำนวนมันเยอะจนงงเดี๋ยวก็ค่อยๆเคลียร์ไปนะ ตัวนี้ก็3ใช่ไหม ขึ้นอะไรมาตรงนี้ Recruitment ได้ฟรีอีกแล้วเหรอ อ๋อมันจะเป็นช่วงเวลา ได้ตัวไหม ไม่ได้อะ รอบนี้ได้เศษ เราต้องเมิดไอ้พวกนี้ก่อน <laughs> มันเยอะจนงง หลักๆแล้วเราต้องเก็บไว้ทั้งหมด6ตัวนะ เอาตัวเลเวล5ไว้ตรงนี้ก่อน2ตัว แล้วก็อันนี้ เลเวล4อันนี้ก็ เอา2ลงไปก่อนดีกว่า เป็น3นี่เลเวล4ตอนนี้วางได้5ตำแหน่งนะ <laughs> มีเลเวล1หลงมาตัวหนึ่ง คือเราต้องวางแบบแยกๆกันถ้าแบบเนี้ยไม่งั้นเราจะงงเองนะครับว่า มันอยู่ตรงไหน ตรงไหนเป็นตัวเลเวลอะไร เลเวล4 3ตัว เลเวล5 2ตัวตอนนี้ เลเวล3ตัวหนึ่งก็ยังเยอะเกินไปใช่ไหม ถ้าจะสู้ต่อไอ้นี่ต้นไม้นี่หว่า เดี๋ยวต้องบวกต้นไม้ มันเยอะไปตำแหน่งหนึ่ง5นี่โอเคแล้วล่ะวางไว้ก่อนเอ้ยมีอะไรมาอีกแล้วโอ้มีของมาเรื่อยๆแบบนี้ด้วยเหรอ เนี่ย นี่เลเวล5 3ตัวนี่ไง5 4 3ไปได้แล้วสำรวจต่อ พร้อมบวก quick play ลงไป อ๋อตัว5มันลงได้ตัวเดียวด้วยคือห้ามเลเวลมันทับกันอย่างนี้หรือเปล่า เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเรามี3/3เลยนะ อ๋อแสดงว่าจำนวนได้ด้วย โอเค เรียบร้อยชนะง่ายๆเลย เคลียร์ เฮ้ยเจออะไรอะ ตั๊กแตนเหรอ <laughs> หน้าเหมือนจักจั่น โอเคแล้วก็ไอ้ต้นไม้นี่แหละขุดทิ้ง โอ้ แต่จากนี้ก็ต้องไปสำรวจเรื่อยๆใช่ไหม นี่ไงตรงนี้ต้องไปสำรวจต่อ ดูซิว่าเจอศัตรูอะไร ลุยต่อ ว่าถือว่าเล่นแล้วก็เพลินดีนะ อ่ะก็สำหรับเกมนี้นะครับมีให้ดาวน์โหลดใน store ไทยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินๆนะ รู้สึกว่าจะยังไม่เห็นคอนเทนต์ PVP นะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการสำรวจแล้วก็ค่อยๆสร้าง ฐานผึ้งของเราเองนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะ ถือว่าเพลินๆโอ้ยมีลดราคาด้วย35 บาทแคลร์ โอ้แล้วก็มีของเพียบเลยอ่ะ โอ้เจ๋ง อันนี้น่าจะเป็นแพ็คเติม วันที่1วันที่2โอ้ยมีแบบหลายวันด้วยจากราคา 1,000 ลดเหลือ35 บาท 3 วันนะ ถือว่าโอเคเนี่ย ราคาก็ไม่แพงเล่นเพลินๆนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบไว้เท่านี้ละกันนะครับใครอยากเล่นเกมนี้นะครับ Beedom นะ รู้สึกว่ามันจะชื่ออะไรนะ Beedom Casual Strategy Game นะครับโอ้ชื่อจะยาวนิดหนึ่งนะก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน store ไทยเลยนะครับโอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ